ทิพย์และทลอ,อ,อกออฟดาทาวในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็กโดยสมาคมเทศบาลน,นครและเมืองค่ะตอนนี้ทิพย์ปักหมุดอยู่ที่หนองหานค่ะด้านหลังทิพย์นี่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะและที่นี่ก็คือเทศบาลน,นครสกลน,นครค่ะเราก็จะมีไกด์กิติมาศเช่นเคยค่ะนั่นก็คือท่านนายกเล็กนครสกลน,นครค่ะวันนี้ท่านจะพาพวกเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนั้นตามไปหาท่านกันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ทิพก็อยู่กับท่านเจ้าบ้านนครสกลนครแล้วค่ะท่านนายกโกมุตทีคาธนานนนายกเทศมนตนรีรนครสกลนครสวัสดีค่ะสวัสดีครับแหมมาถึงนครสกลนครทันทีท่านก็พาทิพมาที่วัดซึ่งเป็นวัดประจําสกลนคร,ครใช่ไหมคะ วัดพระธาตุเชิงชุมนี่เป็นวัดประจำจังหวัดสกลน,นครเป็นอารามหลวงนะครับที่มีพระธาตุเชิงชุมอยู่พระธาตุเชิงชุมก็จะมีลอ,อยพระพุทธบาทสีพระองค์คแล้วก็ตำนานก็บอกว่าสร้างมาพร้อมๆกับพระธาตุพนมเป็นพระธาตุพี่พระธาตุน้องอะไรทานองนี้นะครับเรียกว่าเป็นวัดที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านเลยใช่ครับเทศบาลนครสกลน,นครเนี่ยเราไม่มีหลังเมือง ค,ครับเราถือว่าพระาธาตุเชิงชุมเนี่ยเป็นหลักเมืองของ,อของเทศบาลค,ครับกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาวันสําคัญอะไรต่างๆก็จะมาทําอยู่ที่นี่และในโบสถ์เนี่ยจะมีหลวงพ่อพระองค์แสนซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากครับขอพรส่วนใหญ่จะประสบความสําเร็จเป็นหลักเลยครับส่วใจใหญ่ขอเรื่องอะไรคะนายยกก็ทุกอย่างครับจัดงานเนี่ยมีอุปสรรคลมมาฝนจะมาเลยยกมือกราบขอท่านหลังงานเสร็จฝนถึงตก ไดนก็ให้ได้ครับโโอ้อโออผมแขวนแขวนเป็นประจำครับ ทราบว่าแถวๆนี้ท่านนายกทำตลาดด้วยใช่ไหมคะครับถนนด้านหน้าเนี่ยเราส่งเสริมเป็นตลาดผ้าคามนะครับซึ่งสกลนครเนี่ยจะว่าเป็นคามโลกก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เอาต้นคามมาย้อมผ้าเป็นเครื่องนุ่งห่มให้กับประชาชนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับถนนด้านหน้าเนี่ยเราจะปิดช่วงบ่ายสามโมงถึงสามทุ่ม ในวันเสาร์อาทิตย์ภาคลามนี่ในสกลนครไม่แพงนะฮะใครมาเที่ยวน่าจะถือติดมือต<ป>ิดไ, <ป S 1> ไมาติดมือกลับบา<ด>้านนะคุณผู้ชมค่ะมีทั้งผ้าคุมไหล่ผ้าพันคอผ้าไปตัดเสื้อ,อผ้าเสื้อผ้าสําเร็จรูปทำจากผ้าคลามหรือว่าใส่สูตรล่อแบบนายกได้เลยนะเป็นพรีเซนเตอร์ของสกลนครเลยนะคะนายกมาถึงเมืองสกลนครทังทีเนี่ยค่ะ ที่เที่ยวเด็ดๆมีอะไรบ้างคะนายกวัดพระธาตุเชิงชุมที่เรายืนอ,อยู่นี่วัดป่าสุทธาวาส วัดป่าสุธาวาดนี่ก็คือเรื่องของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตใช่ไหมคะมีพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นอยู่ที่นั่นด้วยครับแล้วก็จะมีที่สวนสมเด็จย่าเป็นที่ออกกําลังกายเป็นที่พักผ่อนนะครับงั้นวันนี้ต้องขออนุญาตติดตามกายกิติมา์ไปเที่ยวทั่วสกลนครเลยนะคะด้วยความยินดีครับเรายินดีต้อนรับสู่สกลนครครับขอบพระคุณค่ะนายกตุ้ย วัดป่าสุทาวาสค่อนข้างร่มรื่นมากเลยค่ะแล้วก็สัปปายะที่นี่ก็คือเป็นที่ปฏิบัติธรรมด้วยใช่ไหมคะใช่ครับวัดป่าสุทาวาสแห่งนี้ที่เราอยู่นี่นะครับเป็นวัดอารามหลวงสายธรรมยุทธ์ะนะครับที่หลวงปู่มั่นได้มาจำพรรษาที่นี่แล้วก็มรณภาพที่นี่นะครับโดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์ หลวงปู่มั่นเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9เป็นผู้ออกแบบแล้วก็ก่อสร้างนะครับจะภายในพิพิธภัณฑ์จะมีเครื่องอัฐบริการของใช้อะไรของหลวงปู่มั่นที่สะสมได้จากประชาชนจากวัดต่างๆแล้วก็เอามารวมเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นที่นี่ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของสกลนครเราค,ครับ ในในส่วนวัดเนี้ยอยู่ในเขตเทศบาลนครสกลนครนะครับเวลาวัดมีงานมีอะไรทางเทศบาลเราก็มาร่วมสนับสนุนเรื่องความสะอาดเรื่องการจัดระเบียบอะไรต่างๆเราก็มาดูแลสนับสนุนอยู่ที่นี่เป็นประจำครับค่ะก็เด็กได้ว่าคุ้นเคยกับเทศบาลแล้วก็วัดป่าสุทาวาสเป็นอย่างดีครับผมค่ะค จุดนี้อยากพาคุณทิพย์มาดูนะครับเป็นจุดที่ทางเทศบาลเราสนับสนุนโครงการให้ชุมชนได้ฝึกอาชีพได้มีรายได้นะครับซึ่งมันมีหลายประเภทแต่ชุมชนนี้เขาเลือกที่จะฝึกอาชีพในทำดอกไม้จันทร์และทำาครงรีดภายในเทศบาลที่นายกดูแลอยู่มีทั้งหมดกี่ชุมชนคะทั้งหมด52าชุมชนบ52บชุมชนแล้วเราดูแลเรื่องของการให้ความรู้ให้วิทยากรมาดูแลเรื่องของอาชีพเนี่ยกี่อาชีพด้วยกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่ทางชุมชนเขาจะรวมกลุ่มกันแล้วก็จะเสนอมาผ่านทางกองสวัสดิการสังคมเราก็จัดหาวิจารณจัดหาอะไรลงมาให้เราดูแลเรื่องของประชาสัมพันธ์หรือช่องทางจัดจำหน่ายให้ด้วยไหมคะครับเราก็สนับสนุนส่งเสริมส่วนนี้ด้วยครับพี่ป้อมคะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนแรกที่เรารวมกลุ่มกันแล้วก็จ,จะได้ฝึกอาชีพกันเนี่ยเราทำยังไงบ้างแล้วประสานงานกับทาง เทศบาลยังไงบ้างเริ่มแรกก็มีแนวคิดกันว่าอยากจะตั้งกลุ่มอาชีพเราก็ปรึกษากับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลชุมชนอยู่ว่าจะทํำยังไงทางเจ้าหน้าที่ก็แนะนําในเรื่องของการเขียนโครงการตั้งกลุ่มไปแล้วก็ของบเพื่ออบปมให้ความรู้สมาชิกที่สนใจนะคะ และเรื่องอื่นๆท่านนายกดูแลชุมชนเรื่องอะไรบ้างไหมคะท่านนายกจะดูแลทุกเรื่องนะคะอ,ะอย่างเช่นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องส่งเสริมอาชีพป,ปากท้องของพี่น้องประชาชนนะคะดูแลหมดครบวงจรค่ะ แล้วนอกจากเราดูแลเรื่องของอาชีพส่งเสริมอาชีพแล้วค่ะนายกเราดูแลด้านอื่นๆไหมคะอย่างเช่นสุขภาพผู้สูงอายุแบบนี้ในเรื่องของผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงเราก็มีทีมงานที่ออกไปดูแลที่บ้านวงนี้ตั้งเป็นจิต อาสาทั้งเครื่องกายอุปกรณ์ทั้งเตียงอะไรต่ออะไรเราก็พยายามจัดสรรให้ทางผู้ที่ต้องการยืมไปฮะนอกจากในเรื่องของชุมชนแล้วนะครับในเรื่องของการออกกําลังกายก็เราก็มีสวนสุขภาพที่ร่มรื่นให้ชุมชนได้ออกกําลังกายทั้งภาคเช้าภาคบ่ายและภาคเย็นครับก็อยากจะเชิญชวนไปชมที่ที่สวนโอ้โหงั้นต้องรีบตามนาะยกตุ้ยไปเลยค่ะเกาะท่านนายกไปเลยค่ะ <c oughs> นายกตู้เขาตรงนี้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยแล้วก็สะอาดสะอ้านมากนะคะครสวนที่เรายืนอยู่นี่นะครับเป็นสวนสมเด็จพระศรินหรือสวนสมเด็ดจย่าสร้างเมื่อ ปีพศ2530นะครับแล้ที่เห็นข้างหลังนี่เป็นหนองหานนะครับกว้าง78,000ไร่นะครับเป็นหนองน้ําใหญ่อันดับสองของประเทศอันดับหนึ่งของภาคอีสานครับอยู่ติดกับสวนสมเด็จพระศรินสวนแห่งนี้ทั้ง3แห่งนะครับทั้งสวนแม่สวนลูกอยู่ในการดูแลของเทศบาลนะครับทั้งเรื่องต้นไม้เรื่องความสะอาดเรื่องระเบียบอะไรต่างๆอีกจุดหนึ่งที่เราได้รับอนุมัติจากกรมธนารักษ์เป็นพื้นที่ประมาณ11ไร่ที่เราจะทําเป็นศูนย์เรียนรู้แบบมีชีวิตของทีเคป้า ก็ถนนบริเวณนั้นมีโรงเรียน3-4โรงเรียนอยู่ตรงนั้นมีที่ออกกำลังกายสนามกีฬาเล็กๆให้เด็กได้ออกกำลังกายเป็นศูนย์รวมในบริเวณนั้น<อ>ครับท่านนายกคะ่ะ20กว่าปีที่ท่านทำงานให้กับนครสกลนครมามีอะไรที่ท่านทำให้ครองใจประชาชนได้ขนาดนี้บ้างคะ ที่ผมภาคภูมิใจก็คือเจ้าหน้าที่พี่น้องในเทศบาลให้ความร่วมมือในการพัฒนาในการดูแลพี่น้องประชาชนในชุมชนส่วนการพัฒนาด้านอื่นโครงสร้างพื้นฐานเรืออะไรต่างๆเราก็ทําไปตามอํานาจหน้าที่ตามงบประมาณที่เราได้รับจากปีนี้ไปนะครับเราจะมาเน้นเรื่องสุขภาพของชุมชนมถนนหนทาง ก็จเจริญมาเน้นเพิ่มมากขึ้นคือสุภาพชุมชนท้ายที่สุดนี้นายกส่งเสริมการท่องเที่ยวเองด้วยอยากให้นายกเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวนครสกลนครอีกสักครั้งหนึ่งค่ะครับก็อยากเชิญชวนนะครับงานประเพณีหลักของเทศบาลของจังหวัดสกลนครคืองานออกพรรษาแห่ปราสาทเพื่อและแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานอยู่ในช่วงเทศกาลออกพรรษาอันหนึ่งที่อยากจะ เชิญชวนมาก็คือแห่ดาวซึ่งมีแห่งเดียวในประเทศไทยในวันคริสต์มาสนะครับมีดาวประดับอยู่บนรถนะครับแล้วก็แห่ไปตามถนนต่งางๆนะครับอยากเชิญชวนมาร่วมแห่ดาวคริสต์มาสด้วยครับเรียกว่าเป็นพหูวัฒนธรรมเหมือนกันนะคะ,คะนายกค่ะเราก็มีทั้งพุทธแล้วก็คริสต์ด้วยคใครอยากมาดูดาวบนดินนะคุณผู้ชมมาได้ที่สกลนครค่ะแล้วก็งานแห่ประสาทพึ่งด้วยนะคะ,คะหาชมได้ยากจริงค่ะมีเฉพาะเทศกาลที่สกลนครนะคะถ้าวางแผนจะมา ออกพรรษาแห่ประสาทเพิ่งโทรมาที่เทศบาลก่อนได้นะครับจะได้จองที่นั่งจองสถานที่ไว้ให้โอ oh, ้โหเป็นไงคะนายกตุ้ยตอนรับเป็นอย่างดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณท่านนายกตุ้ยมากๆเลยนะคะที่พาพวกเราเที่ยวสกลนครกันแล้วเท้ากับเท้าก็หมดเวลาลงแล้วคะ่ะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้าเราจะไปเช็คอินที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ทีมและนายกตุ้ยตอ้องลาแล้วคะ่ะสวัสดีคะ่ะ